เองหันหลังอย่างนี้ก็เสร็จโจรนะครับโอ้โหมาดีโอ้โหมามา ตรงนี้ก็ใส่เข้าไปนี่ยิงยิงมานี่จริงมาดีครับโอ้มาดีครับ เราจะไม่ให้เขาสร้างกองทัพได้นะถ้าเขาสร้างกองทัพ สวัสดีสวัสดีกับสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะครับวันนี้ก็มาพบกับผม Prapat Fam channel นะครับวันนี้เราก็จะมาเล่น stick war นะครับผมวันนี้เราจะมาเล่นในระดับยากนะครับระดับยากเออแต่เป็นด่านที่สองแล้วหรือเปล่านะโอเคเดี๋ยวเราไปต่อเลยนะครับ นี่เป็นด่านที่สองนะเดี๋ยวเราไปดูก่อนว่าเราเจออะไรนะครับการสู้โจมตีกองทัพของคุณถูกโจมตีกับชาวพื้นเมืองของนีแดงนี้กำลังเสริมจะมาถึงเมื่อตะวันตกดินโปรดสู้ต่อไปจนกว่าถึงเวลานั้นเอาชีวิตรอดให้ได้จนกว่าพระอาทิตย์ตกดินอ๋อโอเคก็คือเอาชีวิตรอดให้ถึงพระอาทิตย์ตกดินนะ โอเคเดี๋ยวเราข้ามเลยเนาะเพราะว่าเราเล่นเป็นละตอนนี้อุ้ยด่างยากนี่ก็จะมีประมาณสามตัวเลยนะโอ้สามตัวเหรอ เดี๋ยวเราจะเอาตัวหนึ่งไปล่อกันนะจังหวะนี้เอาตัวหนึ่งไปล่อโอ้ด่างยากนี่คือเราคิดว่าด่างยากอะมันจะมีสามตัวนะแต่ถ้าด่างยากมากอะจะมาทั้งหมดประมาณห้าตัวนะโอ้โห โอ้จังหวะนี้ มาดีมาดีหลบไปดิจิตอลก่อนแทงนี่ให้ยิงตามข้ามา ยิงตามข้ามา มาดีมาดีมาดีตามมาตามมาเดี๋ยวเราต้องซื้อนักคงทองก่อนนะแล้วก็ซื้อหน้าดาบด้วย ตามมาดีครับตามมาดีครับโอ้ยมาอีกโอ้มีทั้งหมดหกตัวอยู่นี้เราอยู่ในวงล้อมนะอุ้ยแทงทีเดียวตายโอ้ยนักคงทองรีบหน่อยรีบหน่อยนักคงทอง เราต้องถอยตั้งหลักก่อนนะถอยตั้งหลักก่อนนะต้องถอยแล้วแหละจังหวะนี้ถอยถอย
โอ้ต้องถอยแล้วจังหวะนี้ถอยก่อนถอยก่อนนะเดี๋ยวเราใช้ตัวนี้เป็นตัวล่อให้แบบนักธนูของเรายิงยิงนะเออนักธนูที่ป้องกันการยิงเขานะในนี้เราล่อก่อนโอ้เยอะจริงๆทั้งหมดเก้าตัวเยอะจริงๆต้องหลบให้ได้นะ หลบโอ้ยหลบไม่ทัน หลบไม่ได้เลยโอ้ยจังหวะนี้นะโอ้ด่างยากนี่คือมันยากเลยนะเพราะว่ามันยากเลยเพราะมันออกคู่ต่อสู้จะมาเยอะนั้นเลยเป็นด่างยากก็เลยคู่ต่อสู้จะมาเยอะโอ้น่ากลัวมากเลยสู้ไม่ไหวอ่ะ เดี๋ยวเราต้องรอโจมตีอีกรอบหนึ่งนะ
โอ้เขามาเพิ่มมาเรื่อยๆนะเดี๋ยวเราบวกเลยไหมมาจังหวะนี้บวกเลย เออ มาดีมาดีเจอไปกระโดดใส่มามามาดีมาดี น้าหอกของเขาเหรอมาดีครับจะกลัวที่ไหนของเราคือตัวคนแฝงนะครับเราเรียกว่าคนแฝงนะเออมาดีมาดีใส่เข้าไปมามามาสู้มาดีมามาไม่ได้จริงมาดีเออ มาดีมาดี จะมาเหรอตอนนี้มาดีมาดีข้าบวกหมดอะสองตัวเองมา บวกเลยเดี๋ยวเราต้องอยู่ด้านหลังไปแทงนะอยู่ด้านหลังนะเราต้องไปอยู่ด้านหลังเออเพื่อฆ่านะนี่อยู่ด้านหลัง แทงหลังมันจะได้ตายง่ายๆมาดีมาดี ต้องชนะแล้วจังหวะนี้อ่ะเออ ชนะแล้วไหม เฮ้ยยังยังไม่ชนะอีกพระอาทิตย์เริ่มตกดินแล้วนะ ต้องชนะแล้วมั้งเฮ้ยกลุ่มสุดท้ายแล้วแหละอันนี้มันเป็นกลุ่มสุดท้ายนะ มาดีครับมาดีครับ ใส่หมดนะครับมาดิดิตัวเดียวก็เหลือเฟือกองทัพเข้ามาแล้วมาดิ มาดิกระโดดใส่มาบวกหมดอะไม่สนละจังหวะนี้มาดิมาดิมาใส่ อยู่ด้านหลังแทงอย่าได้แรงนี่แทงทีเดียวแทงทีเดียวแทงมาดิคงแฝงนะมีแค่ไม้ไม้ฟาดหัวอืมมาดิชนะโอ้ ทีนี้พระอาทิตย์ตกดินก่อนนะถ้าพระอาทิตย์ไม่ตกโอกาสเราก็จะแพ้เหมือนกันนะเออ โอเค เดี๋ยวเราก็ไปต่อเลยนะ อืมเดี๋ยวเรามาอัพนักขุดทองของเรา ให้เต็มกันนั้นก่อน อัพนักขุดทองให้เต็มก่อนไหม จังหวะนี้เราดูกันนะติ๊กตอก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  ติ๊กตอกนี่อัพนักขุดทองแล้วก็อัพนักดาบนะได้อัพธนูผู้ผิดอืม อัพตัวอาชิดอมตัวธนูของเรามาเดี๋ยวเราก็ไปเล่นต่อเลยนะเออดังสามแล้วมาตอนนี้เราจะมาเจอนักดาบนะเขากล่าวว่าเขาตีดาบได้คมจงสามารถฟาดฟันแขนขาศัตรูได้ขาดสะบั้น ได้ลงทันทีโอ้เราเจอนักดาบนะนี่ถ้าเราดังนี้เราชนะนักดาบได้ปุ๊บเดี๋ยวเราก็จะได้ตัวนักดาบแล้วนะโอเคเดี๋ยวไปเรื่องเกมกันเลยอันดับแรกเดี๋ยวเราซื้อนักขุดทองเยอะเลยนะ เราจะซื้อนักขุดทองเลย เพราะว่าฝั่งเขาน่าจะไม่มาโจมตีเพราะว่ายังน้อยอยู่นะเราจะซื้อนักขุดทองเลยนี่เขาสอนอยู่นะเขาสอนให้เราใช้ตัวธนูนะเดี๋ยวเราก็ทำตามกันเนาะกดตัวธนู มากดตัวธนูแล้วก็เขาบอกว่าให้เราไปเลือกตัวที่ตันตัวธนูนะ เราเคยเล่นมาแล้วแต่ยังไงอ่ะเขาก็จะสอนอีกรอบหนึ่งนะเออมาดิเราก็จะยิงหัวเล็งก่อน หนึ่งดอกหัวมาอีกดอกไหมอีกดอกหนึ่งดอกตายมาสวยเขาก็ตอนนี้เขาจะไม่สอนแล้วโอเคเขาจะสอนโค้ดแล้วนะเดี๋ยวเราก็ไปเล่นคนเดียวเลยโอเคจังหวะนี้ไปดูของเขามีสามนักขุดทองสามเอาของเรามีสองเราซื้อนักขุดทองก่อนนะว่าเรามีตัวตัวธนูหนึ่งตัวแล้วโอเคแผนของเราก็คือเราจะใช้ตัวธนูไปยิงของเขานะยิงให้ตายให้หมดเลยมาดีมาดี แล้วก็คือเหมือนแบบ เราเป็นเทพธนูนะจะเป็นบวกกันด้านดำของเขาอ่ะกระโดดยิงเนี่ย หลบซ้ายหลบขวายิงหลังยิงหน้าอย่างนั้นอ่ะเออมาดีเหมือนในหนังนะถ้าทำได้เหมือนในหนังนี่น่าจะทำเหมือนในหนังแล้วนะ โอเคจังหวะนี้นะครับยิงไปเรื่อยๆมายิง ยิงนักขุดทองของเขาก่อนยิงนักขุดทองมาดีซื้อ แบบเรายิงนักขุดทองของเขาปุ๊บอะทำให้นักขุดทองเขาตายแล้วเขาก็ซื้อนักขุดทองมาแล้วเขาก็ไม่ได้ซื้อนักดับตลอดเลยนะ มาดีมาดีต้องแบบเขาต้องขุดทองให้ได้เยอะๆเผื่อเขาจะได้ซื้อได้นะมา ต่างยากหรอยากข้าก็ไม่กลัวมาดีมาดียิงมาดีมาดี ของเราก็ได้เปรียบก็คือยิงปุ๊บแล้วมันจะทำให้ของเขาสโลช้าลงนะเพราะว่าเราเป็น skin น้ำแข็งนะมาดีมาดีมาดีนี่จริงมาดีครับ มานี่จริงก็มาดีโดนมาหนึ่งดอกโดนหลังมาดีมาดียิงแล้วตอนนี้เราก็ยิงฟรีนะยิงข้าคือตัวธนูข้าคือนักแห่งธนู ไม่มีวันที่จะตายหรอกมาดีจริงๆก็ยิงข้า นี่จริงก็มาฆ่าข้าสิไม่ใช่ยิงข้านี่จริงมาฆ่าข้าดิไอ้พวกนั้นด่าเบ้ยพวกเจ้าบอกว่าพวกเจ้าตีดาบเก่งไงทำไมไม่กล้ามาบวกอ่ะมาดิพวกเจ้าไม่มาพวกเจ้าก็ตายฟรีอะครับ มาดิ มาดิยิงหัวยิงมาดิอีดอกตายเออปักหัวมา มายิงหลังยิงหลังสโลยิง ยิงตอนนี้เราก็ยิงเรื่อยๆนะนี่ตัดกำลังของเขาไปก่อนนี่มาดิมาดิโอ้ตอนนี้เราได้ธนูสามตัวแล้วนะเบยสามตัวบวกตัวเราเป็นสี่แล้วนะ มาดิพระเจ้าพร้อมที่จะลุยกับข้าไหม อ่าไม่เอาดีกว่าเดี๋ยวข้าลุยคนเดียวก็ได้ ข้าลุยคนเดียวก่อนพระเจ้าอยู่กันนะข้าไปลุยคนเดียวก่อนนะข้าจะยิงให้ดูนี่ไง นี่ไง นี่ไง นักขุดทองเขายิงเออเลย <laughs> ตัวนั้นยิงอย่างเท่ มาดิยิง ยิงน่าจะเป็นนักขุดทองที่เขาซื้อเยอะเกินอ่ะทำให้แบบต้องรอไปโจมตีอ่ะมานี่เออมาแรกเหรอมาจะมาเหรอมา มาดียิงหลังยิงหลังเออตายมาดินี่ยิง ยิงมาดินี่จริงมาเหรอ หลบกลับเหรอกลับแล้วก็โดนยิงหลังอะครับ เดี๋ยวเราจะมีแผงใหม่นะก็คือ เราจะล่อให้คู่ต่อสู้ออกมาอุ้ยตายตายตายเราจะล่อให้คู่ต่อสู้ออกมานะแล้วก็แบบตอนเขาวิ่งไล่เราปุ๊บเราก็ถอยหลังแล้วเขาพอเขาไม่ไล่ให้แบบสิ้นสุดอ่ะเขาก็วิ่งกลับที่เดิมเราก็หางสวนไปยิงด้านหลังนะก็ทำให้มันแบบตายง่ายเร็วขึ้นนะมาดีอืมแล้ว ธนูของเรามาเพิ่มหลบซ้ายหลบขวายิง ยิงหนึ่งดอกมาดิยิงมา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  มาดีครับยิงให้โดนค่าดีนี่จริงๆก็โดนโดนค่าดีออกมาแล้วเหรอออกมาอย่างนี้ก็สวยครับบวกเลยจังหวะนี้ มาดี มาดี มาดีบวกหมดอะครับมา ก็มาดีครับมาเนี่ยเนี่ยยิงหลังอย่างนี้ไงเห็นไหมถ้าหันหลังอย่างนี้ยิงได้ตายเร็วนะนี่ หนึ่งดอก หลบได้อยู่เหรอหันหลังเหรอนี่นี่ เออปักหัวมามามาหันหลังไหม อืมเก๊กไว้ก่อนเก๊กไว้ก่อนมาดิมาดิยิง ยิงมาดินี่จริงก็มาดิครับมาดิครับมาดิหันหลังไหมหันหลังอย่างนี้ก็เซฟนะครับเซตแบบเสร็จนะครับโอ้มาดีมาดิยิง ยิงหันหลังอย่างนี้ก็เสร็จโจรนะครับโอ้ มาดีโอ้มามา จังหวะนี้ก็ใส่เข้าไปนี่ยิงยิงมานี่จริงก็มาดีครับโอ้มาดีครับ เราจะไม่ให้เขาสร้างกองทัพได้นะถ้าเขาสร้างกองทัพได้นี่เราโอกาส เราก็โอกาสแพ้เหมือนกันนะถ้าเขาสร้างได้เยอะๆมาดินี่มามา นี่ยิงบังเหรอบังเหรอมาดีมาดีมาดีอุ้ยกระโดดใส่แล้วโอ้ ตายเฉยอ้อกล้าฆ่าเหรอต้องเจอมาดิกล้าเหรอเมื่อกี้กล้าเหรอมาดิถ้ากล้าอย่างนี้ต้องเจอมาหืมเมื่อกี้ฆ่าตัวธนูของเราตายเจอมาดิ มาดิ มายิงเราจะหลบให้นะ เราจะหลบให้นะธนูนี่หลบซ้ายหลบขวาโอ้มาดินะธนูเรายิงฟรีนะเดี๋ยวเราหลบให้หลบแบบดิจิตอลเพราะว่าเขายิงเกิดตัวเราโอ้โอ้ไม่ได้เราไม่ได้เราจะมานี่ต้องถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อนเดี๋ยวตายเดี๋ยวตายมาดิโอ้ยตายโอ้ถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อน เพราะว่าเราต้องมีตัวหนึ่งหลบไปหลบมาหลบไปหลบมาให้แบบเขาไม่ได้ยิงด้านหลังนะเขาจะยิงตัวด้านหน้าอย่างเดียวนะเราจะได้ทำลายป้อม มาดิทางหลังอย่างนี้ก็เสร็จนะครับมาดิยิงมาดิเออจะวิ่งมาหรอวิ่งมาก็ยิงหัวดิครับมาดิมาดิยิงมาหรอมามากลับอย่างนี้ก็เสร็จโจรนะครับมาดิมาดิเออมาจริงๆก็มาดิครับมาตอนนี้ไปบวชที่ฐานมาดิมาดิกระโดดใส่แล้วมาทีนี้เราก็ไปบวกกันนะมาดิหันหลังไหมหันหลังอย่างนี้เจอมามานี่อี ไม่โดนไม่ได้เฮ้ยครั้งนี้หนึ่งมาได้นะมามาอืมมาดิมาดิมาดินี่กระโดดใส่ไม่โดนหรอกมันวันนี้ไม่เฮ้ย หนีละอุ้ยทำไมมามานี่มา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 นี่กระโดดใส่ไหมยิงมาหันหลังเหรอนี่มาอีกดอกหนึ่งมาอืมกระโดดใส่เหรอโอ้ยตายอีกโอ้ยมาทีนี้เราก็ใช้ตัวนี้ มาดิเดี๋ยวพวกเจ้าค่อยตามมานะข้าไปโซโล่ก่อนมาดิยิง ตอนนี้ยิงมาดิมาดิมานี่จริงก็มาดีครับเมื่อกี้มาเหรอเมื่อกี้ค่ะโอ้ยไม่ได้โชว์เทพเลยตายละไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวเราใช้ตัวใหม่ก็ได้มาดิ มา มาตัวเมื่อกี้น่าจะยังไม่เก่งพอนะ ดิอืมตัวนี้นี่เราดูเราจะน่าจะเก่งแค่ไหนนะตัวนี้มาดิมาดิ มาดิข้าคือน่าจะข้าเป็นตัวที่สี่นะที่มาออกรบคนเดียวนะมาดิมาดิมา มากระโดดใส่แล้วขั้นนี้โอ้ยไม่ทันอีกตัวที่สี่ตายมาเดี๋ยวอีกตัวก็ได้มามามาไม่เป็นไร น่าจะฝึกมาน้อยก็เลยตายนะ ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราต้องดูตัวนี้ว่าตัวนี้จะได้ นานแค่ไหนมามาตัวนี้น่าจะเก่งนะดูสิท่ามาดิกระโดดใส่มาดิอีกกลับหลังเหรอมาดิมาดิกระโดดใส่มากระโดดใส่แล้วก็ต้องยิงให้ช้ามาดิยิงหลังมาดิ มาเหรอมาดิบวกแล้วจังหวะนี้มาดิกระโดดใส่แล้วมาตัวนี้เดียวเองยิงหลังยิงหลังอุ้ยเก่งนะเนี่ยตัวนี้มาดิมาดิอือวิ่งมาเหรออย่างนี้หัวก็ไปเลยครับมาดิ มาดิมาดิตัวธนูเหรอ เออตัวธนูแบบนัดดาบเหรอนัดดาบมามาดิอุ้ยตัวนี้เก่งจริงนะโอ้โหจังหวะนี้ ยิงหัวมากระโดดมาโดดมาเหรอกระโดดแทงเหรอมาดิโอ้ตัวนี้เก่งนะโอ้เก่งมากนี่อย่างเท่แล้วครับอืมกระโดดอืมยิงก็มาดีครับกระโดดใส่แล้วโอ้ย ตายเฉย ชีวิตรอดได้โคตรนานแล้วแต่ยังตายตอนสุดท้ายโอ้ยเกิดได้เป็นพระเอกนะเนี่ยไม่เป็นไรจงตีเลยอย่างนี้ ไม่สนละ จะเอาชัยชนะแล้วจังหวะนี้มาดิเพราะว่ากองทัพเราได้ห้าสิบแล้วมาดิหลบซ้ายหลบขวาหลบไปดิจิตอลมาดิหลบซ้ายหลบขวาหลบไปดิจิตอล ยิงยิงได้จริงยิงให้โดนฆ่าดิหลบซ้ายหลบขวาจะออกมาเหรอออกมาเราก็ไม่กลัวอุ้ยธนูเราเยอะมาดิ ออกมาเหรอออกมาเหรอมาดิมาดิออกมาเหรอมาดิวันนี้ยิงเรื่อยๆนะมามามาทำลายป้อมมาดิทำลายลูกปังให้ได้ชนะจังหวะนี้ชนะแน่นอนเย้โอ้ let's go เย่เย่เย่ กว่าจะชนะโอ้ย นานเหมือนกันนะกว่าจะชนะเนี่ยใช้เวลาทั้งหมด แปดจุดหนึ่งห้า วินาทีนะโอ้เดี๋ยวเราได้ตัวนั้นดาบแล้วนะ โอเคคุณได้ปลดล็อกตัวนักดาบแล้วโอเค เดี๋ยวเราจะไปอัพตัวธนูนะเออเราจะอัพธนูให้เต็มก่อนนี่โอเค มา ก็ อี พี นี้น่าจะมีเพียงเท่านี้นะครับ ก็ ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด subscribe และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ เพื่อจะได้แจ้งเตือนไปที่โทรศัพท์พอผมลงคลิปปุ๊บจะได้แจ้งเตือนไปที่โทรศัพท์ของทุกคนและทุกคนจะได้เข้ามาดูเป็นคนแรกนะครับก็ อี พี นี้ยังมีเพียงเท่านี้นะครับ ก็ฝากเจอ อี พี ต่อไปครับผมแล้วก็มาเจอใน อี พี หน้าเลยนะครับบ๊ายบายครับผม